อยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี เป็นสถานที่ที่ผู้คนหลากหลายชนชั้นเดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าและฟังธรรม ในวันนั้น สุภมานพทัวเทยบุตร พักอาศัยอยู่ในเรือนของคฤหบดีคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี ด้วยกิจธุระบางอย่าง สุภมานพเป็นคนหนุ่ม มีการศึกษา และเติบโตในสังคมที่เต็มไปด้วยความเห็นของพราหมณ์ เกี่ยวกับบุญ กุศล และความประเสริฐ เขาได้ยินคำเล่าลือกันทั่วไปว่า เมืองสาวัตถีไม่ว่างจากพระอรหันต์ หมายความว่าเป็นเมืองที่ยังมีผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และบรรลุธรรมอยู่จริง คำเล่าลือนี้ทำให้สุภมานพเกิดความใคร่รู้ เขาคิดอยากเข้าไปนั่งใกล้สมณะหรือพราหมณ์สักท่านหนึ่ง เพื่อฟัง